สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องพาขวัญ channel หนึ่งหกแปดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เครื่องพิมพ์อักษรบราเธอร์นะครับ รุ่น พี ที เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอ ใช้พิมพ์อักษร สูงสุดขนาด ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับตัว print tag ติดตามสายไฟหรือว่าติด เป็น label ครับประมาณนี้นะครับส่วนความละเอียดในการพิมพ์นะครับ ก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ ดี พี ไอ นะครับ ขนาดความเร็วนะครับในการพิมพ์ก็คือ สิบ มิลลิเมตรต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับเนี่ยฮะ จอ แอล ซี ดี นะครับ backlight นะฮะตัวนี้ ครับใช้แบตเตอรี่ สอง เอ หก ก้อนนะครับแล้วก็ เป็น discharge นะครับโดยอะแดปเตอร์ เอ ซี นะครับตัวนี้ อะแดปเตอร์ เอ ซี นะครับก็คือ จะใช้ประเภทนะครับประเภทของเทปที่พิมพ์ก็คือ ที แซด นะครับ ที แซด ขนาด หกมิลลิเมตรนะครับหกมิลลิเมตรถึงยี่สิบสูงสุดถึงยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับนี่ครับ เทปก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีหลายสีให้เราเลือกนะครับก็จะมีสีเหลือง แล้วก็จะมีสี blue นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองขนาดสิบสองมิลลิเมตรนะครับก็จะใช้ได้ตั้งแต่ หกมิลลิเมตรเก้ามิลลิเมตรสิบสองมิลลิเมตร แล้วก็สิบแปดมิลลิเมตรแล้วก็ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แป้นพิมพ์นะครับแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ก็จะเป็น A B C D นะครับตัวนี้ นะครับตัวส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์นะครับเป็น manual cutter ใช้ตัด ใช้ตัดเทปนะครับ ตัวนี้ manual cutter จำนวนการพิมพ์นะครับจำนวนที่พิมพ์นะครับ หนึ่งถึงเจ็ดบรรทัดนะครับตัวนี้พิมพ์ได้นะครับ ขนาดฟอนต์ก็คือแปดนะครับ รูปแบบอักษรก็คือสิบห้าเฟรม นะครับ ในการเชื่อมต่อก็คือเป็น standalone นะครับเชื่อมต่อแบบอิสระนะครับไม่มี Wi-Fi ก็คือสามารถพกพาไปปริ้นที่ไหนก็ได้ขอให้มีแบตเตอรี่นะครับ ขนาดน้ำหนักนะครับ หนึ่งสามสี่คูณสองสามห้าคูณ เจ็ดแปดนะครับอันนี้ขนาด ขนาด ของตัวเครื่องนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยสิบกรัมนะครับตัวนี้ ซึ่งราคาณตอนนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณ หกพันห้าหรือหกพันหกร้อยโดยประมาณนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้โมเดลนี้จะ เท่าไหร่นะครับนั่นนี่คือรายละเอียดคร่าวๆของ ตัว เครื่องพิมพ์อักษรบราเธอร์นะครับ หรือเครื่องพิมพ์ label นะครับที่ ที่พูดกันนะครับ นี่ข้างในก็ ก็จะมีเนี่ยฮะที่ใส่เทปตัวนี้ก็ สามารถถอดออกได้นะครับ ก็ดึงนี่ก็จะมีตัว กดแล้วก็กระชากออกนี่ครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบแพ็กเกจแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าที่ใส่เทปนะครับ อันนี้ขนาด สิบสองมิลลิเมตรนะครับ นี่ก็เราก็ดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาตรงๆ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสีขาวขนาด สิบสอง นะครับ ขนาด สิบสองมิลลิเมตรนะครับ อ่า limited นะครับ ตัวนี้ ที แซด เทปไว้นี่สีขาว เวลาเราใส่นะครับ มันก็จะมี อ่าเนี่ยฮะ มีช่อง อ่า อ่าช่อง <coughs> อันนี้ช่อง เก็บ เทป อันนี้ก็คือช่องที่เทปเต็มนะครับ ตัวนี้ เราก็ใส่ไปเลยครับ ตามร่องเขา ก็จะมีพินอยู่สามตัวนี่ครับ ตัวพินเล็กแล้วก็พินใหญ่ พินใหญ่สำหรับตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กดให้มันดังเสียงดังแก๊บ นี่ครับ ลงไปแล้ว ตัวนี้ก็ปิดฝาแล้วก็จะมี เงี่ยงใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือปิดฝา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ นะครับ ก็จะมีโหมด รายละเอียด เดี๋ยวผมจะบอกอีกที ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ เอ ซี นะครับ นี่เวลาชาร์จแบตก็ชาร์จตรงนี้นะครับ เสียบ อะแดปเตอร์ตรงนี้แล้วก็จะมีไฟ สถานะขึ้นตรงนี้นะครับ เวลาชาร์จแบตนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น เทปนะครับ ที่เราไว้สำหรับเปลี่ยนก็จะเป็นสีนะครับ ว่าเราต้องการสีไหน สีเหลือง สีฟ้าเนี่ยครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ แต่ก็มันก็จะมีหลายสีนะครับ อันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเทปมันหมดม้วนมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีสองขีดขึ้นอย่างนี้ ก็คืออันนี้หมดแล้วครับ หมดละ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ยังเหลืออยู่นะครับ เนี่ยเราสามารถดูจากตรงนี้ได้ว่ามันเหลืออยู่นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวที่หมดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม หมดละ เนี่ย มีตัวที่เหลืออยู่ นะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ส่วนรายละเอียดของเครื่องนี่ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม power เปิดนะครับ ปุ่มเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปริ้นนะครับปุ่มปริ้น อ่าอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเคลียร์เวลาเรา เราพิมพ์นะครับ เราพิมพ์ผิดหรือพิมพ์อักษรเกินเราก็จะเคลียร์ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลข number ถ้าเกิดเราจะพิมพ์ number ตัวนี้ก็คือ feed feed ก็คือ feed อ่า ตัว ตัวเทปครับมันก็จะออกมาตัวนี้กด feed นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดเพื่อกด shift กด shift กดสองตัวนี้แล้วกด shift ก็เราจะเปลี่ยนเป็นอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้แต่นี่อ่าเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ A B C นะครับ อ่าเรากดพิมพ์ ปึ๊บ มันก็จะไล่ออกมาปึ๊บ เนี่ยมันก็จะสั่งให้เราตัดก่อนเราก็ตัด ปึ๊บ แล้วก็ตัดอีกทีปึ๊บ นี่ครับลักษณะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ครับ print label หรือว่า print tag นะครับติดตามสายไฟหรือตาม วัสดุที่เราต้องการนะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนเวลาเราลบเราก็จะลบตัวนี้ นี่ครับ ส่วนเราจะ ปรับไซส์นะครับหมายถึงว่าปรับไซส์ตอนนี้มันใช้อยู่ที่ สิบสองใช่ไหมครับทีนี้เราปรับไซส์เราก็กด โค้ดตัวนี้เราก็กดคำว่าไซส์นะครับปึ๊บ อ่าอันนี้มันขึ้นอยู่สิบแปดนะครับเราก็เลื่อนไปดูเนี่ยยี่สิบสี่สูงสุดแล้วครับมันก็จะมาสามหกแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ครับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็น auto auto size นะครับ อ่า auto size อ่า นี่หก เก้าสิบสองเนี่ยครับ พอเรากดได้แล้วปุ๊บเราก็โอเค อย่างนี้นะครับอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิมพ์อักษรส่วนถ้าเกิดเราอยากได้สัญลักษณ์พวกอย่างเงี้ยครับ เราก็กดคำว่าโค้ดมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับเป็นรูปคอมพิวเตอร์เราไม่เราไม่เอาเราก็ลบนะครับ อ่าส่วน อ่าตัวนี้เราสามารถปิดเปิดไฟได้นะครับอันนี้ก็กด โค้ดแล้วก็กดนี่ครับ light ปุ๊บ อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็น อ่าขนาดขนาดที่เราเลือก อ่าระยะระยะระยะห่างช่องไฟของพวกตัวพิมพ์เนี่ยครับ อ่า นี่เราเราได้แล้วเรากดปุ๊บ อันนี้ก็ มีตัวปิดเปิดไฟปุ๊บ backlight ผมกดปิด ถ้ากดอีกทีก็จะเป็น feed นี่ครับก็จะออกมาปุ๊บ เปิดไฟโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกด กดโค้ดกับกด shift ตัวนี้ปุ๊บ อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ ตัวอักษรใหญ่ ถ้าเกิดเราจะเอาตัวอักษรเล็กแล้วก็กด เนี่ยครับ อีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้ กดตึ๊บตึ๊บมันก็จะเป็นอักษรใหญ่ กดตึ๊บตึ๊บ ก็จะเป็นอักษรเล็ก ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ง่ายครับรุ่นนี้ครับ ใช้ง่ายก็ ฟังก์ชันไม่เยอะ แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับตัวนี้ แต่ว่า ตัว ม้วนเทปตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็น part limited part เฉพาะนะครับ ก็เวลาเราปริ้นเราก็ติดตาม track ตามสายไฟตามอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นเครื่อง print label บราเธอร์นะครับ รุ่น พี ที ขีดเจ็ดหก ศูนย์ศูนย์นะครับ รุ่นนี้ จะเป็นสีส้มนะครับ ก็ใช้ง่ายครับ ลักษณะเบาด้วยนะครับ นี่ จะมีอะแดปเตอร์ให้ด้วยชาร์จแบตแล้วก็ สามารถเปลี่ยนได้ตามลักษณะอย่างนี้เลยครับ นี่ นี่ครับ ขนาดเราก็สามารถปรับได้นะครับ มีหลายขนาดแล้วก็มีหลายสีให้เราเลือกนะครับเทปตัวนี้ นะครับ ยังไงผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ